เกิดอะไรขึ้น ไอซ์ปรีชญาโพสต์ภาพเข้าเฝือกที่เท้า แฟนๆแห่ส่งกำลังใจรัวๆ เพิ่งจะปล่อยช็อตเซ็กซี่ทำไอจีลุกเป็นไฟจนแฟนๆตามกดไลค์ให้แทบไม่ทันสำหรับสาวไอซ์ปรีชญา เรียกว่าฮอตต้อนรับปีเสือจนหนุ่มๆต่อคิวอยากเป็นเหยื่อกันแทบทั้งเมือง แต่ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไม่น้อย เมื่อสาวไอซ์ปรีชญาโพสต์ภาพล่าสุดลงอินสตาแกรมขณะเจ้าตัวนอนพักอยู่บนเตียง แต่ที่ขาข้างขวาเข้าเฝือก พร้อมเขียนแคปชั่นบอกสาเหตุเอาไว้ว่า เท้าหักเข้าเฝือกตามระเบียบพัก ขณะที่ก่อนหน้านี้ใน ไอ จี Story ของสาวไอซ์ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองที่นั่งรถเข็นของทางโรงพยาบาล พร้อมกับบอกเอาไว้ค่ะว่า กระดูกเท้าหักนะคะ ซึ่งงานนี้เหล่าบรรดาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับสาวไอซ์ปรีชญากันแบบรัวๆเลยค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้กระดูกเท้าของสาวไอซ์หักจนต้องใส่เฝือกนั้นเกิดจากอะไร คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกทีค่ะ